สวัสดีครับ อันนี้เป็น แกะคีย์บอร์ดมานะฮะ ซื้อมานานแล้ว แต่ยัง ไม่มีเวลามาแกะเล่นนะฮะ ตัวนี้เป็น Ducky นะฮะ ปีม้านะครับ body เป็นอลูมิเนียม ก็วิธีแกะตัวนี้นะครับ มันจะมีน็อตอยู่ตรงนี้ 12 ตัวนะฮะ หัวเป็นหกเหลี่ยมก็ต้องใช้ไขควงแบบหกเหลี่ยมมาไข พอไขออกปุ๊บ มันก็จะเปิดหน้ากากออกมาได้นะฮะ เปิดหน้ากากมามันจะมีน็อตอยู่บนเพลทอยู่ประมาณ 4 ตัวนะฮะ 1 2 3 4 นะฮะ บางทีจะเห็นมันมีอาจจะมีแบบใสๆนะฮะ ครั้งแรกผมก็นึกว่ามันเป็นหลอดไฟ ปรากฏว่าไม่ใช่ มันเป็นกาวที่เขาหยอดเอาไว้แล้วมันเลยใสนะฮะ ก็เลยสุดท้ายก็แงะแงะแงะเอา แล้วก็ไอตัวกาวมันก็แตกออกก็เห็นเป็นหัวน็อต ก็ถึงไขออกมาได้นะฮะ ครั้งแรกไขออกมา 3 ตัวแล้ว งัดยังไงก็งัดไม่ออกนะฮะ ก็เลยเอ๊ะ ครั้งแรกนึกว่ามันเป็นหลอดไฟ <laughs> ก็เลยสุดท้ายออกไขออกมาก็ เลยงัดออกเลยดึงออกมาได้นะฮะ ส่วนอันนี้เป็นตัวเชื่อมนะเป็น connector ของมันของ USB ข้างในเขาก็มีแผ่นพลาสติกรองไว้กันช็อตนะฮะ ก็ อันนี้ก็จริงๆก็ผมแกะมาล้างนะแกะมา ฟอกแฟบฟอกอะไร พอ ตอนก่อนหน้านี้สีมันจะมัวๆนะล้างเช็ดยังไงก็ไม่สะอาดแต่พอฟอก เอาสไลด์ลงปุ๊บนี่โอ้โห ใสแจ๋วเลยใสกิ้งเงาวับเลย ตรงนี้มันจะคมนะฮะเวลาล้างถ้าจะถอดมาล้างก็ระวังบาดคมกริบเลยเกือบโดนบาดเหมือนกันนะ แล้วก็เวลาแกะพยายามจะไปใช้อะไรมางัดอลูมิเนียมนะฮะเพราะว่ามันบางมากนะ งัดทีนี้อลูมิเนียมเป็นรอยเลยบินเลยนะฮะ ส่วนตัวนี้ก็มีไฟเสียดวงหนึ่งแต่มันก็ต้องถอด LED มาผมยัง ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเลยไม่เป็นไรใช้ไปก่อนยังไม่ถอดนะ เดี๋ยว พอ ถ้ามีเวลาว่างค่อยไปหาซื้อ LED มาใส่นะฮะ ก็ผมว่ามันสวยดีนะมันแบบ มันมาก่อนอะมันเดี๋ยวนี้เขาฮิตคีย์บอร์ดแบบอะไรอะ custom กันใช่ไหมเป็นเฟรมอลูมิเนียมนะ นี่ก็อลูมิเนียมหนักหนักอึ้งเลยนะ รุ่นนี้ก็เดี๋ยวนี้ก็หาซื้อลำบากแหละนะฮะ โอเคก็ สั้นๆประมาณนี้